มือปราบสัมภเวสี หลังจากที่พ่อของคุณโอโดนร่างทรงทักว่ามีองค์ฤาษีอยู่ในตัว จึงได้ทำพิธีกรรมครอบครูรับองค์และนำรูปปั้นมาไว้บูชา ต่อมาก็มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับพ่อของเธอ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นเรื่องร้ายๆมันได้เกิดขึ้นกับบรรดาญาติญาติที่ไปรับองค์มาเช่นกัน
ตั้งแต่ที่แบบพ่อมีอาการเจ็บนี่เราเห็นไหมครับว่าเขาเจ็บยังไงอะไร
คือพ่อตอนแรก เขาก็แค่เขาก็คือแกเจ็บมาตั้งแต่รับก็คือยี่สิบกว่าปีแล้วเราก็ชินกับที่ว่าแกบ่นเจ็บบ่นปวดเราก็ชินแล้วแต่แกก็ไปหาหมอนู่นนี่นั่นแกก็ไม่หายแล้วบางทีแกก็เหมือนแกท้อแล้วค่ะ
นะฮะ
แกปวดท้องแกก็ซื้อยา โรคกระเพาะมาทานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
คือ คือแกไม่เหมือนว่าพอกินยาก็หายไปแกก็ไม่ได้ไปเช็คไปตรวจอะไรเงี้ยค่ะ
อาการเจ็บป่วยที่พ่อของคุณโอเป็นมานานหลายปี ที่เห็นได้ชัดก็คืออาการปวดท้อง ที่จะเป็นเป็นหายหายอยู่บ่อยครั้ง แต่ในครั้งนี้ พ่อของเธอกลับมีอาการหนักมากจนต้องเข้าโรงพยาบาล และทางแพทย์ได้วินิจฉัยว่าอาการที่เป็นนั้นคือ โรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
แล้วมีครั้งล่าสุดที่ก่อนแกจะเสีย แกปวดมากไงคะก็เลยพี่ก็เลยพาไป คลินิกคลินิกเขาก็เลยส่งตัวไปโรงพยาบาลก็เลยตรวจเจอมะเร็ง แกเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะเหมือนกับว่ามันลามไปติด
ฮะ
ติดตับติดติดปอดหมดแล้วระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะแต่ว่ามันก็มีเรื่องแปลกๆก่อน ก่อนแกจะเสียค่ะก็เหมือน
อืมคือยังไงฮะ
ก็เคยฝันนะคะว่ามีพระมาบอกว่าเนี่ยมันของที่อยู่ในบ้านน่ะ เหมือนเขาไม่ใช่เทพนะ เหมือนเขาไม่มีที่อยู่แล้วเขาเหมือนเหมือนเขามาหลอกเราอะว่าเขาเป็นเทพ เขาไม่ให้พ่อตายง่ายเขาจะอยู่กับแบบ วันใดที่พ่อตายคือข้างในพ่อจะไม่เหลือแล้วอะค่ะ
ระหว่างที่พ่อป่วยหนัก คุณโอต้องเจอกับเหตุการณ์แปลกๆเธอได้ฝันเห็นพระมาบอกถึงสิ่งของที่พ่อของเธอรับมาบูชานั้น ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี จึงทำให้เขาต้องเป็นเช่นนี้ แต่มันยังไม่จบ คุณโอยังได้ฝันถึงเหตุการณ์อันน่ากลัวที่เกี่ยวกับพ่อของเธออีก ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต
ฝันว่าพ่อนะพยายามมายึดยึดตัวจับแขนสองข้างยึดเอาไว้อะค่ะแล้วมันมีควันขาวๆออกจากจมูกพ่อมันพยายามที่จะเข้าจมูกพี่อะค่ะก็ดิ้นนะคะแล้วก็พอดีตอนนั้นห้อยเจ้าแม่กวนอิมเป็นหยกอยู่อะค่ะก็เอามาแบบ จี้จี้พ่อแล้วควันนั้นนะมันตกเป็นตะขาบเต็มพื้นเลยค่ะ
อ่าฮะ
มันก็เลื้อยลงไปข้างล่างตกล่องไปอยู่ชั้นล่างเงี้ยค่ะ ก็มองลงไปมันเป็นผู้หญิงแบบหน้าตาแบบน่ากลัวมากเลยค่ะหน้าซีดตาแบบดำๆตาดุๆอะค่ะ
อ่าครับ
ก็มองขึ้นมาว่า ลูกมึงจะต้องเป็นรายต่อไปกูจะเอาลูกมึง
ตอนที่พ่อเขาป่วยอะครับแล้วเขาได้แบบขอ สิ่งสิ่งเหล่านี้ให้ช่วยเขาอะไรอย่างงี้ไหม
อ่าอ่าอ่าเขาเขาก็พูดเขาก็เขาก็บ่นตลอดนะคะว่าทำไมร่าง ร่างต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้ทำไมปู่ไม่ช่วยร่างแต่เขาก็ไม่ได้สั่งใครว่าให้รับหรือว่ายังไงเขาก็ไม่ได้สั่งลูกนะคะ
แล้ว ตัวพี่เองไหว้ไหว้แบบทำพ่ออะไรไหมครับ
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนตอนพ่อเจ็บหรือว่า อะไรแบบที่เรายังไม่รู้อะค่ะเมื่อก่อนก็คือไหว้ตลอดทำบางทีพ่อเจ็บไม่ได้ทำก็มาทำให้เขามามาไหว้มา เอาผลไม้ขึ้นเอาน้ำขึ้นอะไรแบบนี้ไหว้บูชา ตลอดอะค่ะแต่พอตั้งแต่ฝันนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรคือไหว้ก็คือไหว้พระ
อืม
แต่ก็ไม่ได้นึกถึงตรงนี้
เชื่อเรื่องนี้ด้วยไหม
ไม่ไม่ถามว่าเชื่อไหมคือ ถ้าถ้าเขาเป็นเทพเขาก็ต้องช่วยพ่อเนี่ยถ้าเขาเป็นเทพแล้วทำไมพ่อเจ็บตลอดขนาดนี้ คือก็ไม่ได้เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่เขานะตอนนั้น
อ่าฮะ
ค่ะแต่ทำไปเพื่อเพื่อไม่อยากขัดใจพ่อเขาค่ะคือพ่อเขานับถือของเขามากค่ะ
สิ่งที่คุณโอฝันนั้นอาจจะเป็นลางบอกเหตุ ในสิ่งที่พ่อของเธอได้กระทำไว้ และมันได้เล่นงานเขาจนถึงแก่ความตาย จนกระทั่งตอนนี้ มันกำลังจะมาเล่นงานเธอและคนในครอบครัว
พี่คิดว่าสิ่งเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับ ครอบครัวเรามันเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า
โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะใช่ค่ะเพราะว่า ลูกชายเขาก็เป็นเด็กปกติมาแล้วแล้วเขา กลัวเหมือนเขาเห็นอะไรแล้วเหมือนเขานอนเปลเนี่ยค่ะเขาเขาจะร้องอยู่ดีเขาก็หัวเราะเหมือนมีคนมาเล่นนะเขาอย่าซี่อย่าซี่อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็บางทีเขาก็ร้องไห้ว่ามาอีกแล้วมากันอีกแล้วแล้วก็ให้ให้ตาค่ะตีที่ขอบเปตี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  ตีจนจนเหมือนอะไรบางอย่างลงไปแล้วเขาถึงจะยอมนอนค่ะ
อืม อ่า พอพ่อเสียไปแบบได้ฝากฝังอะไรเราไหมอะไรเงี้ย
เขาฝากฝังว่าไปเช่าพระห้านิ้วมาทำบุญให้แกคือแกสั่งเสียแต่เรื่องตำหนักนี้แกไม่ได้สั่งก็เหมือนคือแกไม่ได้ให้ผมมารับผิดชอบหน้าที่ตรงนี้ แล้วผมก็ไม่รับหน้าที่ตรงนี้ว่าหน้าที่ตรงนี้ผมจะไม่ดูแลผมจะดูแลแค่พระพุทธพระสงฆ์พระธรรมอะไรแค่นี้แค่นั้น
ที่ไปหาหมอปลาคือเอาอะไรไปให้แกดู
คือผมเอารูปภาพไปให้ท่านดูแล้วท่านก็บอกว่า อืมอยู่กันมาได้ยังไงเนี่ย พอจับพอจับรูปแล้วแกก็เกิดอาการแบบเหมือนที่เกิดขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือแกจะมีอาการอ้วกน้ำตาไหล มีอาการ อาการหนักอะผมผมเห็นแล้วผมสงสารแก
อาครับ
เห็นแล้วสงสารแกแล้วก็บอกแล้วแกก็บอกอยู่กันมาได้ยังไงเนี่ยแล้วพ่อเป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็บอกอ๋อพ่อผมเพิ่งเสียไปได้ไม่กี่วันเนี่ยครับผมก็ถึงได้มาแล้วผมมีความรู้สึกว่าผมต้องมาหาหมอปลานะ
แล้วแกบอกไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็แกก็บอกว่าเดี๋ยวแกก็จะมาจัดการให้
ระหว่างที่รอความช่วยเหลือจากมือปราบสัมภเวสีของเรา ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นกับคุณโอและคนในครอบครัวของเธอ
มีแบบว่ากับพี่ชายนะคะก็วันนี้ยังดีๆกันอยู่พออีกวันหนึ่ง พูดกันคำสองคำเงี้ยค่ะก็ทะเลาะกัน ก็โมโหใจใจของพี่อะค่ะ
อืม ครับ
คือคือไม่ยอมอย่างเดียวพี่ชายเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงไปอยู่บ้านน้ามั่งอะไรมั่งใจนี่ก็ไม่ยอมอย่างเดียวคือ
อืม
คือเหมือนกับว่าจะต้องเอาเรื่องจะต้องต้องตามไปว่าตามไปอะไรเขาตลอดคือแล้วก็ใจใจพี่คือแบบไม่อยากอยู่แล้วบ้านหลังนี้คือไม่อยู่แล้วอะจะไปแล้วไม่อยู่แล้วแม่แม่แม่บอกใจเย็นๆนะตั้งสตินะลูกก็ร้องเหมือนเด็กๆเลยว่าไม่เอาไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไม่เอา
อืม อะฮะ อ๋อครับ
แม่ก็นั่งฟังอยู่แม่เขาก็ห้ามใครแบบก็คนนู้นก็ร้อนคนนี้ก็ร้อนแม่เขาก็นั่งร้องไห้อยู่เพียงเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาแค่คิดแวบเดียวว่าเขาอยากตาย เท่านั้นแหละแล้วเขาก็เดินลงไปข้างล่างเขาบอกมีคน บอกเขาว่าลงมาลงมาข้างล่างลงมาหาเชือก เขาก็ไปหาเชือกเอามาเข้าห้องน้ำแกก็ไปผูกคอ แต่ว่าแฟนอะได้ยินเสียงแบบเสียงเหมือนคนหายใจไม่ออกอะค่ะ
อา
อยู่ในห้องน้ำแฟนก็เลยวิ่งเข้าไปว่าแม่ทำอะไรนะโอ้มาดูแม่สิแม่ทำอะไรแฟนก็เลยตัดสินใจกระชากประตูกระชากประตูมาแล้วพอดีพอจังหวะกระชากไปแม่ เชือกขาดพอดี
ปล่อยกูกูจะไปกูไม่อยู่แล้ว ยังคุยไม่รู้เรื่อง กูไม่อยู่กูจะไป ทะเลาะอะไรกันมีอะไรค่อยพูดกัน ถามมันดูแม่ถามมันดูถามมันดู ถามมันนะแม่สร้างปัญหาให้ผมอ่ะผมไม่ได้เลย ถามมันดู มันมีแต่เรื่อง
สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขานั้นสาเหตุอาจเป็นเพราะพวกเขาได้นำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต จนทำให้เกิดเรื่องร้ายๆตามมา แล้วมือปราบสัมภเวสีของเราจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะพบกับมือปราบสัมภเวสีของเราแล้วครับ เขาคือชายที่ปราบภูตผีสัมภเวสีชั่วร้ายด้วยปลายนิ้วมือ ชายบ้านๆผู้อยู่อย่างเรียบง่ายและไม่เคยเรียกร้องเงินทองจากชาวบ้านที่เขาช่วย มือปราบสัมภเวสีจิรพันธ์เพชรขาวหรือที่ทุกคนรู้จักและเรียกเขาในชื่อหมอปลา อดีตบัณฑิตวิศวกรที่ชีวิตพลิกผันต้องมาช่วยเหลือชาวบ้านโดยไม่ได้ตั้งใจจากการที่ตัวเองถูกคุกคามจากวิญญาณร้ายเขาก็ได้ความสามารถลึกลับมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อมีวิชาและความสามารถพิเศษเขาก็เริ่มช่วยเหลือผู้คนโดยไม่ได้เรียกร้องเงินทองใดๆ เขาจะสยบสัมภเวสีทุกตนที่เบียดเบียนมนุษย์ด้วยเพียงปลายนิ้ว
สัมภเวสีทุกวิญญาณทุกตัวทุกตนทุกท่านที่คุณยังคิดจะสร้างเวรสร้างกรรมต่อจากนี้ไปคุณได้เจอดีกับผมแน่
และนี่คือหมอปลามือปราบสัมภเวสีของเราครับ
นี่ก็แย่แล้ว
แค่สัมผัสแรกของหมอปลาที่เข้ามาภายในบ้าน
พี่
อาการของเขาก็เริ่มแย่ทันที
คือ คือศาลพระภูมิตาศาลตายายนี่คือเดี๋ยวผมจะบูชาให้ดูชาได้ไหมอะ เดี๋ยว
พี่เห็นไหมเนี่ยหน้าตาหน้ายายของพี่เนี่ย
ตรงบันไดอยู่ทางขึ้นใช่ไหมคือผมถ้าผมจะปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ไหม
แย่ พี่พี่ต่างนะมันได้เป็นผลดีกับพี่ไหมเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีผลดีเลยใช่ไหม
มีแต่ผลเสียเนี่ยพี่เหยียบวัวเขาหมดเลยเนี่ย มันมันมันไม่เป็นผลดีพี่
คือคือคือจุดตำแหน่งไม่ถูกต้อง
พี่ใช่ที่มันจำกัดนะ
ที่มันจำกัด
พี่ พี่ทำทำดีกว่าได้แค่เสมอตัวทำไม่ดีแล้วมาเล่นหาพี่หมดเลยเนี่ย ที่คำว่าเจ้าที่อยากให้พี่ถือตัวเราเป็นที่ตั้งนะคือเราเองอะคือเจ้าที่แต่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ของวิญญาณไปแล้ว ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าที่คือพี่ ก็ลูกชายพี่นั่นคือเจ้าที่คือเรายังไปเชื่อกับพวกบรรดาหมอดูอยู่ไงว่าเจ้าที่มันคือพี่ความจริงไม่ใช่เจ้าที่มันคือตัวเราเอง แต่พอเนี้ยพอพี่เอาตรงเนี้ยพี่ก็เหยียบย่ำพี่นะมันก็เป็นสัมภเวสีชั้นต่ำไปเลยฮะ มันแย่อะพี่
จากนั้นหมอปลาก็ขึ้นมายังบนบ้านที่มีของบูชา เขาก็มีอาการแย่อีกแล้วครับ
พี่อ่ะเนี่ย สิ่งที่ว่ามัน ไม่เป็นมงคลกับบ้านเราเนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ย
ครับครับใช่ใช่สิ่งที่ผมฝันคืนนั้นที่ผมเล่าให้หมอปลาฟังก็ประมาณว่าผมจะเห็นแค่ช่วงเนี้ยผมจะเห็นช่วงนี้อย่างเดียวที่เป็นสิ่งที่รกร้าง
ก็คือพวกเนี้ย
จะเห็นแค่ช่วงที่ว่า เป็นร่างทรงของพ่อผมอะ เป็นสิ่งรกร้างไปหมดเลยแต่ข้างบนผมไม่เห็น
ข้างบนนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ยึดในใจใช่
แต่พวกนี้คือคือพวกเปรตพวกหมาชั้นต่ำอะที่เขาแอบอ้างว่าเขาคือเทพทั้งๆที่เขาก็ก็คือเปรตเนี่ยที่มาอาศัยร่างมนุษย์เอาวะแล้วแอบอ้างเป็นเทพต่างๆเพราะคำว่าเทพเนี่ยคือผู้ที่อยู่สูงแล้วใช่ไหมเขาอยู่สูงไปแล้วส่วนมนุษย์เราเนี่ยอยู่ระหว่างพื้นดินกับพื้นสวรรค์ถ้าเราทำดีเราก็ได้ขึ้นสวรรค์ถ้าเราทำเลวใจของเราตกนรกไง แต่ทีนี้คือมนุษย์เราเนี่ยชอบแอบอ้างของสูงเนี่ย ไปอยู่ในร่างกายทั้งทั้งที่ร่างกายของเราเนี่ยเทพเขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นร่างที่มันสกปรกเขาเรียกว่ากายที่หยาบแต่เทพเขาคือกายทิพย์ไงป้าเรานับถือศาสนาพุทธนะป้า รูปพ่อรูปแม่รูปปู่ย่าตายายรูปพระเจ้าแผ่นดินรูปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนั่นคือสิ่งสมควรยกมือกราบยกมือไหว้ก่อนออกจากบ้านพระภูมิตัวเนี้ยมันเป็นพวกพราหมณ์พวกหมอดูไปแล้ว
หมอปลาไม่รอช้าที่จะทำพิธีในครั้งนี้ เขาได้ให้คุณเอสโยงสายสิญจน์จากศาลพระภูมิมายังโกศของพ่อ จากนั้นก็โยงมาจบที่ของบูชา เพื่อทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ที่นี่ครับ ต่อจากนั้นคนในครอบครัวก็ช่วยกันเตรียมของทำพิธีครับ
มึงว่าขออโหสิกรรมอะว่าหายก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกแล้ว
ก็ให้อโหสิกรรมให้กับพ่อ
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่จุดธูปบอกพ่อคนละดอกบอกดวงวิญญาณพ่อว่าไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
เดี๋ยวพวกพี่เนี่ยจะปลดปล่อยสิ่งที่พ่อรับมา ให้วิญญาณเนี่ยเขาหลุดพ้น แล้วก็ขออโหสิกรรมให้พ่อด้วย พี่อะว่าสิ่งที่พ่อทำมาบางครั้งอะ พี่ก็ไม่พอใจอยู่แล้ว จริงไหมฮะว่าแฟนทำแบบนี้อะจริงไหม ก็อโหสิกรรมให้แกด้วยแกไม่ต้องมารับภาระรับกรรมก็เป็นห่วงพวกพี่อีก
การทำพิธีในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามต่อช่วงหน้า สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากรายการกติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้หรือโพสต์ข้อคิดที่ได้รับจากการชมรายการพร้อมระบุชื่อตอนมาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีเราจะคัดเลือกผู้โชคดีสัปดาห์ละสามรางวัล มือปราบสัมภเวสี